ผมหั่นหมูเองอะไรเอง ถ้าไม่
ใช้ความเคยชินแล้วก็ประสาทสัมผัส
ใช่ครับ
ถ้าเป็นหนังจีนนี่คือจอมยุทธเลยนะฮะแบบหั่นหมูหั่นผักนี่โดยไม่ต้องมองเลย
ครับผม <laughs> ไม่มองครับผมมองมันก็มองไม่เห็นอยู่แล้วครับผมจะมองทำไม
หยุดความชอกช้ำไว้ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไป ด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
คนจริงใจไม่ท้อจะพาทุกท่านไปยังย่านพัฒนาการคลองตัน เพื่อรู้จักกับชายคนหนึ่ง ผู้สูญเสียการมองเห็นมานานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ยังยืนหยัดทำหน้าที่เสาหลักของครอบครัว เขาและลูกสาวตระเวนขายก๋วยเตี๋ยวบนซาเล้งคู่ใจ ริมถนนในเมืองหลวง แม้เส้นทางชีวิตจะไม่ง่าย และเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ภาพของสองพ่อลูกกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน เรื่องราวของหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันครับ บนถนนรามคำแหงสายเดิม ในเมืองที่เร่งรีบ ยังมีใครบางคนมองไม่เห็น แต่ไม่เคยหยุดทำงานเพื่อครอบครัว
ผมชื่อนาย ชื่อเล่นชื่อป่องครับ ชื่อจริงชื่อนายประดิษฐ์ชันเลิศครับ
อืม ปัจจุบันลุงป่องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบสามครับ
หกสิบสาม แล้วทำอาชีพอะไรอยู่ครับทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ทำอาชีพขายบะหมี่เกี๊ยวครับผมอ่าเป็นแบบรถ ซาเล้งครับติดติดเครื่องครับก็ขับไปเรื่อยๆครับ
โอ้ขายมากี่ปีแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับ
สามสิบสามปีครับ
อยากให้คุณลุงย้อนหลังพื้นเพจริงๆคุณลุงเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ผมเป็นคนจังหวัดศรีเกษ แล้วก็ เริ่มต้นก็เข้ามากรุงเทพก็ไปอยู่แถวดาวคะนองครับ
แล้วก็ไปอยู่โรงงานตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับจำได้ไหมครับ
ตอนนั้นอายุสิบสี่ครับสิบสี่ก็ยังไม่ได้เต็มสิบห้าครับ
โอ้กำลังวัยกำลังเริ่มใช้แรงงานเลย
ครับ เพราะว่า
แล้วไม่ได้เรียนหนังสือครับ
แค่ป สี่ ครับ
อ๋อทำไมถึงไม่ได้เรียนต่อครับ
ก็พ่อแม่ก็ยากจนก็ แม่เขาก็หนีมาอยู่กรุงเทพพ่อก็เสียตั้งแต่เด็ก
ชีวิตของประดิษฐ์ชาญเลิศหรือลุงป่องไม่เคยง่าย ตั้งแต่วัยรุ่นเขาขายแรงงานในโรงงาน รับจ้างล้างจาน และงานสารพัดเพื่อประคองชีวิตให้เดินต่อมาได้จนถึงวันนี้ ความยากลำบากเหล่านี้หล่อหลอมให้เขาเข้มแข็งและไม่ยอมแพ้
ก็มานั่งรถเมล์มามาลงที่พระโขนง มาสมัครงานร้าน ข้าวหมูแดงข้าวขาหมู แกก็รับ รับก็แกก็ทำสองร้าน ข้าวมันไก่ด้วย ออกมาทำอย่างอื่นอีก ผมแบบ ใจมันไม่รักแบบอะไรก็ผมก็ไปเรื่อยๆ
ในเวลานั้นเป้าหมายชีวิตของเขาไม่ได้มีเพียงแค่การเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆ แต่ยังหวังสร้างตัวจากงานที่ทำให้กลายเป็นอาชีพที่มั่นคงสำหรับเด็กบ้านนอกอย่างเขา ทว่าเส้นทางชีวิตกลับไม่เป็นอย่างที่ฝันไว้
ตอนพศสามห้าครับ
เล่าให้ฟังครับตอนนั้นคุณลุงทำอะไรทำไมถึง
ผมทำงานบริษัท พิมพ์ผ้า ครับผมพิมพ์ผ้าแบบผ้าเป็นม้วนๆนะครับเขาเข้าเครื่องแล้วมันก็เป็นพวก เขามีสกรีนแบบเทสีแล้วก็มันก็เขาจะเดินเครื่องมันก็ จะปาดเองอย่างเงี้ยแล้วก็ผ้ามันก็เลื่อนไปเรื่อยๆเข้าตู้อบพอมันแห้งก็เอามาพับ ผ้าใส่เหล็ก แล้วผมก็แหงนขึ้นไปมันก็เลย สีมันแห้งร่วงเข้าตาครับ มันก็เลยทำให้ผม เสียตามาตั้งแต่นู่นมาครับ
ในวันที่อวัยวะสำคัญอย่างดวงตาค่อยๆเลือนลาง ความหวังการกลับมามองเห็นของเขาไม่เคยมืดมิดลง
ใช้เวลารักษากี่ปีครับ
ตั้งแต่สามห้าจนปีห้าก็ประมาณ
เกือบยี่สิบปี
เกือบยี่สิบปีครับผม
ตาจากค่อยๆเลือนลางไปจนถึงมืดสนิทเลยเหรอครับ
ครับ มามืดสนิทตอนปีปีห้าเจ็ดครับ
โอ้
สนิทเลย
แล้วช่วงที่รักษาดวงตาหรือว่าตามองไม่เห็นนั้นเราประกอบอาชีพหรือว่าทำมาหากิน
ผมประกอบอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวคนเดียวอยู่
อืม
ตอนนั้นยังไม่มีแฟนผมอยู่ตัวคนเดียวอยู่ ว่าผมก็ไปได้แต่ว่าส่วนมากก็ชนรถเขาบ่อยเหมือนกัน
ตามองไม่ค่อยเห็นหรือว่าเลือนลางก็ขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ครับ
ไปเอาสูตรมาจากไหนครับ
ว่าที่ผมทำร้านอาหารมาเนี่ยครับ
เขาสอนนะครับหรือว่ายังไงครับ
เขาก็สอนให้ทำนู่นทำนี่ผมก็จำจำไว้ครับ ผมก็ได้ทำของผมมา
โอ้
ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ลุงป่องขายก๋วยเตี๋ยวทั้งที่สายตาเลือนลาง ก่อนชีวิตจะพาให้เขาพบกับจินดา ภรรยาคู่ชีวิต ผู้เข้ามาเคียงข้าง และเป็นดวงตาให้เขาในวันที่โลกมืดลง
ก็ขายไปคนเดียวเย็นทุ่มหนึ่งถึงถึงบ้านขายไปเรื่อยๆแต่ก่อนก็ขายไม่ค่อยดีหรอกแปดโมงถึงทุ่มหนึ่งก่อนไปซื้อของซื้ออะไรทำของทำอะไรเสร็จก็ทำคนเดียวตอนนั้นผมก็ยังไม่มีแฟนผมก็ทำของผมอยู่คนเดียวทีนี้ก็ขายมามาเจอกับแฟนนี่ประมาณปีห้าสิบสี่มั้งมาเจอมาเจอแฟนคนนี้ถึงถึงผมตอนนั้นผมก็ยังมองเห็นนิดๆอยู่ก็ไปได้ขายของคนเดียวได้อยู่ก็มามาเป็นหนักก็ช่วงปีห้าหกหนักแต่เริ่มเริ่มแล้วเริ่มมองไม่เห็นแล้ว
แล้วคุณลุงแกเล่าให้ฟังไหมว่าสายตาแกไม่ปกติ
เล่าให้ฟังจ้ะ
แล้วทำไมคุณป้าเลือกใช้ชีวิตอยู่กับคุณลุง
ก็ช่วงนั้นป้าทำงานก็เห็นแกก็เลยสงสาร เลยปลอบใจลุงว่าต้องสู้ๆไปนะ แม่ก็เป็นกำลังใจให้
พอมันลืมตาขึ้นมาแล้วมันมองไม่เห็นวันแรกที่ตื่นมาความรู้สึกวันนั้นเป็นยังไงครับ
คอตกเลยครับผมแบบเสียความรู้สึกเลยผมผมคิดว่าผมจะมองเห็นแบบปกติเหมือนกับคนอื่นเขาพอเปิดออกมามืดผมปรึกษากับแฟนผมก็ถามบอกว่าจะทิ้งไหมผมก็ถามแฟนถ้าเธอทิ้งก็จบแล้วฉันก็ไม่มีที่ไปแล้วอย่างนี้หากินไม่ได้แล้วผมก็บอกอย่างนี้ว่าจะทิ้งทำไมอยู่กันมาแล้วงั้นค่อยๆหากินไป
จากคนที่เรามี ดวงตาสามารถมองเห็นเคลื่อนไหวหยิบจับอะไรได้ พอมาอยู่ในภาวะที่มองไม่เห็นเลย เราปรับตัวหรือว่าเราใช้ชีวิตยากไหมครับ
มันก็ยากครับเพื่อจะปรับตัวได้แล้วก็จะทำนู่นทำนี่หยิบนู่นตรงนี้ตรงนั้น ก็บอกว่าของวางอยู่ที่เดิมนะอย่าขยับที่นะ
เคยประสบอุบัติเหตุจากการ มองไม่เห็นไหมครับ
มีครับ เดิน เดินชนตู้ครับ ตรงเบ้าตาพอดีข้าง ข้างขวานี่แหละยังปวดเท่าทุกวันนี้แหละ ตั้งแต่เดือนมีนาเดือนป่านนี้ยังไม่หาย ก็กินยาไปหยอดยาไป
คนหนึ่งมองไม่เห็น อีกคนร่างกายไม่สมบูรณ์ แต่ทั้งสองคนไม่เคยหยุดเป็นเสาหลักของครอบครัว
เบาหวานความดันไขมัน แล้วเป็นหนักที่เป็นหนักก็เส้นเลือดสมองตีบ ปากเบี้ยว ปากเบี้ยวแล้วก็เขาพาส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีเดี๋ยวโรคนี้มันจะกลับมาเป็นอีก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม
ทุกวันนี้ก็ต้องกินยาหมอทุกเดือน
พยายามดูแลตัวเอง
ความเหนื่อยล้าไม่ได้อยู่แค่ในร่างกาย แต่อยู่ในหัวใจของคนที่ไม่กล้าล้ม เพราะยังมีอีกหลายคนต้องพึ่งพา และในความลำบากทั้งหมดนั้น ยังมีความหวังเล็กๆ ที่ค่อยๆเติบโตอยู่ข้างหลัง ความหวังที่ชื่อว่าลูก
ทั้งหมดก็ มีอยู่ สามคน คนขับรถแล้วก็คนสองคนไปโรงเรียนแล้วก็อีกหลานคนหนึ่งก็เป็นสี่นะครับเป็นห้า
ห้าชีวิต
ครับ
ตอนนี้ใครเป็นกำลังหลักในการหารายได้ครับ
ก็ผมนี่แหละครับ
อืม
ก็ถ้าผมไม่ไปแฟนเขาก็ ก็แบบเขาทำไม่เก่งแต่เขาให้ให้เขาปรุงเครื่องให้แล้วก็ ทำน้ำซุปทำอะไรให้ผมก็ ออกไปขาย
สิริพรทองใบ วัย ยี่สิบ ปี หรือมิ่ง เธอคือลูกสาวคนโตของลุงป่อง เติบโตมากับภาพการขายก๋วยเตี๋ยวบนซาเล้งของพ่อ และภาพนี้ได้กลายเป็นห้องเรียนที่สอนเรื่องความรับผิดชอบ โดยที่มิ่งไม่รู้ตัว
มาช่วยพ่อขายก๋วยเตี๋ยวนานแล้วยังครับ
เอ่อเพิ่งมาช่วยเมื่อปีที่แล้ว
ก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ลูก
ทำงานโรงงานค่ะ
อ๋อแล้วทำไมอยู่ๆมาช่วยพ่อขายอ่ะ
อืมเห็นพ่อตอนเริ่มพ่อมีคนช่วยขายแล้วเขาไม่สบายแล้วก็ไม่มีคนช่วยขายหนูก็เลยออกจากงานมาช่วยพ่อขาย
เวลาไปขายของกับพ่อเนี่ยหน้าที่ของมิ่งต้องทำอะไรบ้างครับ
มี ขับรถแล้วก็ช่วยพ่อหยิบจับทอนเงินให้ลูกค้าค่ะ
แล้วมาอุดหนุนคุณลุงประดิษฐ์บ่อยไหมครับ
เสาร์อาทิตย์ก็เจอนะหนูก็ลุงประจำ
เหรอ อืมทราบไหมครับว่าแกเป็นผู้พิการมองไม่เห็น
ทราบค่ะ
เห็นแกทำก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นยังไงไหมฮะ
เก่งนะเนี่ยลุงอ่ะ
เออ
หนูยังหนูขนาดหนูว่าปิดไฟคำยังทำไม่ได้เลย
เออ อ๋อ แล้ว รู้จักหรือว่าอุดหนุนลุงประดิษฐ์บ่อยไหมครับ
ก็บ่อยก็ตอนเที่ยงก็ประจำ ตอนนี้ก็ตามไม่ทันงานก็วนวิ่ง
เหตุผลที่เราอุดหนุนแกเพราะอะไร
อ๋อคนอร่อยครับผม
นะฮะ
แล้วผมก็กินของชอบอยู่แล้ว กินก๋วยเตี๋ยวก็กินอะไร
ทราบไหมครับภายใต้หมวกแก๊ปที่ปิด แล้วเห็นแกเวลาแกปรุงก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยวให้ทานอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ
เก่งครับ นับถือแกเลยครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาเห็นการขายของของคุณพ่อกับเรานี่เขาพูดคุยยังไงบ้างครับ
เขาก็ชมว่าเก่งนะที่มาช่วยพ่อขายของขับขับรถให้พ่อ เขาก็ชมพ่อว่าพ่อก็เก่งที่ลวกก๋วยเตี๋ยวได้แบบ มองไม่เห็นแล้วยังทำก๋วยเตี๋ยวได้
ก็หน้าที่ก็คือ ลวกเส้นหั่นหมู อ่าเติมถ่าน บางทีก็จับไฟมั่ง บางทีก็น้ำร้อนลวกมั่งแล้วแต่ มันก็ ผมหั่นหมูเองอะไรเอง
มันเคย
เคยสัมผัสเรา แบบว่าจังหวะ ถ้ารู้จังหวะมันก็ไม่เป็นอะไรครับ มีดมันก็ไม่บาด ถ้าไม่
ใช้ความเคยชินแล้วก็ประสาทสัมผัส
ใช่ครับ
ถ้าเป็นหนังจีนนี่คือจอมยุทธเลยนะฮะแบบหั่นหมูหั่นผักนี่โดยไม่ต้องมองเลย
ครับผม <laughs> ไม่มองครับผมมองมันก็มองไม่เห็นอยู่แล้วครับมุจะมองทำไม ทำไม
แล้ว ถ่านนะเรารู้ได้ไงครับไฟมันอ่อน
รู้ครับผมรู้เวลา เวลาเวลาถุงหนึ่งมันจะได้ประมาณชั่วโมง เอามาเขี่ยดูแต่มันก็เริ่มเริ่มอ่อนแล้ว รู้สึกว่า เวลาลวกเส้นนี่รู้สึกว่ามันจะไม่ ไม่พองไม่อะไรแล้วเริ่มเริ่มเริ่มอ่อนแล้ว
แล้วลุงรู้ได้ยังไงครับว่าช่องที่จะใส่ถ่านมันอยู่ตรงไหนหรือเรา
รู้ครับต้องเอามือไปสัมผัสก่อน
เท่ากับว่าเราจะต้องไปโดนไฟ
ใช่ครับโดนตรงปากเตานี่มันก็ร้อนอยู่แล้วครับ
ใน แล้วในแง่ของลูกค้าครับ เขาทราบไหมครับว่า คุณลุงมองไม่เห็น
ทราบเขาเขาเห็นบัตรเขาเขาถามว่าติดบัตรอะไรเนี่ยว่าบัตรประชาชนใหญ่จังไม่ใช่ครับผมตาบอดผมก็บอกอย่างนี้ โอ้ทำไมตาเหมือนคนตาดีเลย นี่แหละครับบอดตาใสครับผมก็บอกอย่างนี้
แล้ว เรื่องของความเชื่อมั่น สุขอนามัยหรือรสชาติ เขาเคยตั้งคำถามหรือมีคนมาติติงไหมครับ
ไม่มีครับมันก็ โอ้โห ขนาดตาบอดนี่ยังทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะเขาบอกอย่างนี้ ผมก็บอกว่าจริงหรือเปล่าครับจริงไม่ได้โกหกหรอกผมก็เลยบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่ชมผมก็บอกอย่างนี้ กินในร้านยังไม่อร่อยเท่านี้เลยเขาบอก โอ้ในนี้ผมก็บอกว่าขอบคุณมากๆเลยครับผมก็บอกอย่างนี้
การขายก๋วยเตี๋ยวบนรถซาเล้งไม่มีอะไรแน่นอน บางวันขายดี บางวันแทบไม่ได้อะไร แต่ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นอย่างไร รถซาเล้งคันเดิมยังคงออกเดินทางเหมือนเดิม
ขายของบางทีมันก็แดดร้อนๆเนาะ
ใช่
กลางแจ้งหน้าฝนก็ขาย
ใช่ค่ะ
หน้าหนาวก็ขาย หน้าร้อนก็ขาย
ใช่
พวกสภาพอากาศหรือการจราจรมันเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเราบ้างไหมลูก
ใช่เป็นค่ะพี่
เหนื่อยไหมขายของกลางแดดเนี่ย
เหนื่อยแดดร้อนด้วย
แล้วคุณพ่อเขา แสดงออกยังไงกับภาวะที่มันต้องเจออากาศร้อนๆหรือว่าสภาพภาวะอย่างนี้ครับ
ไม่เขาก็บอกบ่นว่าวันนี้แดดร้อนอะไรอย่างเงี้ยร้อนหลังเพราะเขานั่งข้างหลังแล้วแดดมันส่อง เวลาขับรถไปขายตามซอยอย่างนี้
งานขายก๋วยเตี๋ยวอะไรที่มันเหนื่อยที่สุดในสายตาของมิ่ง
เหนื่อยขับขับรถเหนื่อย
อ๋อ มันเหนื่อยยังไงอะ
ใช่ รถรถมันหนักแล้วแบบเป็นหนูไม่ชอบเวลารถติดมัน ทำให้แบบ ขับรถไปขายของได้ช้าอย่างเงี้ย
มันก็เป็นบางวันครับบางวันก็ไม่พอบางวันก็พออยู่ครับ แต่วันนี้ผมบอกเลยว่าวันนี้ไม่พอ ยังขาดอยู่ประมาณ หลายตังค์อยู่
เรามีภาระ
ใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ
ก็เด็กไปโรงเรียนข้าวข้าวแล้วก็ ไปตลาดอะไรมันจะพอรายจ่ายไหมอะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วมีหนี้ไหมครับ
ครับครับ มีครับต้องจ่ายรายวันเขาทุกวัน
หนี้ที่ต้องส่งทุกวันเนี่ยทำให้รู้สึกกดดันยังไงบ้างครับ
ก็ทำให้ผมมีความคิดว่า อย่าอย่าขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจนั้นมันไม่มีกิน แล้วก็ มันจะไม่มีเงินจ่ายหนี้เขา
เวลา คุณลุงไปขายเนี่ยค้าขายมันไม่แน่นอนเนาะ
จ้ะ
บางวันก็ขายได้บางวันก็ขายไม่ได้
จ้ะ
มีช่วงเวลาแย่ๆแล้วเหนื่อยกันไหมครับ
มีบางทีก็ปลอบใจลุงนะบอกสู้ๆนะอย่าไปท้อมันวันนี้ไม่ได้ก็พรุ่งนี้ก็ได้
ลุงป่องมองไม่เห็นโลกแต่เขามองเห็นอนาคตของลูกชัดเจน ความหวังของเขาไม่ใช่เงินทองไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือการได้เห็นลูกมีชีวิตที่ดีกว่า แม้จะไม่เห็นด้วยดวงตาแต่เห็นด้วยดวงใจ
พูดถึง คนในครอบครัวน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลุงยังยืนหยัดแล้วก็ทำหน้าที่อยู่ได้
ก็ มันก็ เป็นใจให้ว่า ห่วงเขา ข้างหลังว่าเออเขาจะกินอะไร ทำอะไรเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้กลัวจะไม่ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ย ใฝ่ฝันผมก็อยากให้เด็กมันเรียนจบ ทุกคน แต่ว่าผมจะไปรอดฝั่งหรือเปล่าผมยังไม่ทราบเหมือนกัน
สำหรับมิ่ง ความฝันไม่ได้ยิ่งใหญ่ เธอไม่ได้อยากหนีไปไกล ไม่ได้อยากมีชีวิตหรูหรา เธอเพียงอยากให้พ่อแม่ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้ตลอดไป
สำหรับมิ่งอะครับในอนาคตข้างหน้า มิ่งคิดว่าสิ่งที่มิ่งอยากจะทำหรือว่า คิดว่าจะสืบสานงานของคุณพ่อคุณแม่ยังไงนะครับ
ถ้าถ้ามีทุนนะคะหนูอยาก สานต่อพ่อเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว อีกร้านหนึ่ง โตขึ้นถ้าหนูหาเงินได้เองหนูก็จะเลี้ยงพ่อกับแม่ ให้สบายไม่ต้องเหนื่อย
ชีวิตครอบครัวที่ไม่อาจหวือหวา ไม่มีฉากดราม่า ไม่มีปาฏิหาริย์ มีเพียงแค่การตื่นเช้าทำงาน อดทน และอยู่ด้วยกันในทุกๆวัน
ให้ย้อนถามไปในวันที่ ตามองไม่เห็นแต่ลุกขึ้นสู้ ทำก๋วยเตี๋ยวขายวันนั้นคิดไหมครับว่า เราจะสามารถทำมาหากินหรือทำอาชีพต่อไปได้
ผมคิดว่าถ้ามีคน อยู่ข้างเคียงผม ผมผมต้องสู้ต่อมา จนกว่าที่ผมจะสู้ไม่ไหว ไม่กลัวเลยครับอะไรมันจะเกิดผมก็ไม่กลัว ขอให้ผมเนี่ย พา คนเคียงข้างผมไปเนี่ย ไปให้รอดฝั่ง ผมตั้งใจไปแล้วว่า ถึงผมจะตาบอดแต่ผมก็ต้องสู้จนกว่าที่ผมจะ ก้าวไม่ไหวแค่นั้นเอง
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามอาจดูธรรมดาสำหรับใครหลายคน แต่สำหรับครอบครัวของลุงป่อง มันคือผลของความพยายาม ความรับผิดชอบ และความกตัญญูที่ส่งต่อจากรุ่นถึงรุ่น ลุงป่องอาจมองไม่เห็นด้วยดวงตา แต่มองเห็นคุณค่าของชีวิตได้ชัดเจน และมิ่ง ลูกสาวคนหนึ่ง ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการไม่ทอดทิ้งกันในวันที่ยากลำบาก คือความงดงามของครอบครัว
สิ่งที่คุณลุงคาดหวังสำหรับตัวเองในอนาคต อยากจะทำอยากจะเป็นอะไรหรืออยากจะเห็นอาการเปลี่ยนแปลงอะไรกับครอบครัวเราครับ
ก็คือผมก็อยากจะเปลี่ยนแปลงก็คือแบบว่าผมก็อยากมีแบบที่อยู่ ถาวรแบบว่าไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับผม เร่ร่อนพเนจรไปเช่าตรงนู้นเช่าตรงนี้อีกอยากให้ได้แต่มันก็ยังหาไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามอาจไม่เปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่เปลี่ยนชีวิตคนทั้งบ้าน และย้ำเตือนเราว่าหัวใจที่ไม่ยอมแพ้คือสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดในสังคม
แล้วผมมาคิด ทบทวนตัวเองว่าเออคนอื่นเขาลำบาก คุณมาอย่างนี้ไม่ได้ต้องทำให้มันแบบ หึงฉิงไปเลยครับผม ผมผมคิดอย่างนี้
คือถ้าเรา ถ้าเราไม่สู้เราก็ไม่สามารถก้าวข้ามอุปสรรคได้
ใช่ครับ
แล้วสำหรับคุณลุงความสำเร็จของคุณลุงคืออะไร
ความสำเร็จผมก็คือแบบว่า จุดหมายของผมนี่ก็คือว่านี่แหละครับ ก็ขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับ
ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกันโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอชื่นชมในหัวใจนักสู้ของครอบครัวลุงป่องที่เข้มแข็ง จับมือกันก้าวผ่านความเหนื่อยยากและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคของชีวิต ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้กิจการขายก๋วยเตี๋ยวของลุงป่องมีผู้อุดหนุนอย่างต่อเนื่อง และขอให้มิ่งสามารถสานต่อความตั้งใจของพ่อให้ประสบความสำเร็จในอนาคต ผู้ที่ประสงค์ร่วมช่วยเหลือสามารถโอนไปได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อนายประดิษฐ์ชาญเลิศ เลขที่บัญชี ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมาเพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใครหรือเพจ Facebook และ TikTok คนจริงใจไม่ท้อได้เช่นเดียวกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร ศูนย์ หก สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ หก สอง หก เก้า สี่ หก สาม สาม หก สถานีโทรทัศน์ News วัน
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องสอนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไป ด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม